เก็บผักกูดยังไงไม่ให้เหี่ยวเฉามาดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มีหลายๆคนถามมานะคะว่าผักกูดเก็บยังไงไม่ให้เหี่ยวไม่ให้เฉานะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาของหลายๆท่านนะคะ ที่ชอบทานผักกูดแล้วก็เอาไปแช่เย็นแล้วเฉานะคะสำหรับก็วิธีการเก็บรักษาถ้าเรายังไม่ได้ทานทันทีนะคะ ก็แต่ก็จะเอา ถุงพลาสติกค่ะมาครอบแต่ว่าจะไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ ก็ครอบตรงตัวยอดเขาไปเลยค่ะ มัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาแก้วหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ มาใส่น้ำนิดนึง แล้วเราก็เอาตรงตัวก้านของเขาจุ่มลงไปค่ะทุกคน แล้วก็เก็บไว้ในบ้านในครัวนะคะ แบบนี้ก็คือสามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยโดยที่ผักไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ตัวใบก็จะสดตลอดเวลานะคะ หรือถ้าบางท่านมีใบตองก็เอาใบตองมาห่อก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ห่อพลาสติกแบบนี้ แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นการหล่อน้ำแบบนี้ก็จะช่วยให้ผักสดนะคะ แล้วก็ไม่เฉาค่ะ